วันนี้เราจะมาลองกับ New Kia Carnival เป็นรุ่นปรับโฉมของ Carnival ใหม่ นี่ครับ ใหญ่สวยดุดันดี มีหลาย ๆ อย่างที่เขาปรับขึ้นมาใหม่ อาทิเช่น กระจังหน้าไฟรวมถึงมีช่องดักลมเพิ่ม เป็นรถไฮบริดเครื่องยนต์ผสมมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ใช่ไฟฟ้าเต็มตัว เป็นไฮบริดไม่ใช่ plug-in นะครับ เพราะฉะนั้นจะชาร์จไม่ได้ ยางล้อขนาด 19 นิ้ววงใหญ่ พร้อมกับลายใหม่ เราจะไปลองดูกันครับว่า มันจะขับดีไหม นั่งสบายไหม ช่วงล่าง ที่ เป็น coil spring จะกระโดกกระเดกไหม ไปลองดูกันครับ New Kia Carnival ใหม่นี่ครับ จะมี 2 รุ่น เป็นรุ่น Luxury กับรุ่น Premium คันนี้คือรุ่น Luxury ตัวรถ โคตรกว้าง ใหญ่ เพราะว่า มันมีขนาดถึง 5 เมตรกว่า กระจกหน้าบานใหญ่ทัศนวิสัยดีครับ แล้วก็แม้ว่าจะมีเสาเอเนี่ยค่อนข้างอวบแต่ไม่ใหญ่มาก หลังคาจะมีสลูปแบบ 2 ตอนนะครับสำหรับตอนกลางกับตอนหลังสลูปเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบปกติอยู่แล้วขออนุญาตปิดไปเลยนะครับ ไม่ใช่รถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเราต้องมีปุ่มสตาร์ทโหมดขับขี่ก็จะมี 3 โหมดนะครับ มี Smart Smart นี่ก็น่าจะเป็นพวก normal แล้วก็ Eco กับโหมดสปอร์ตซึ่งสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่โดยการกดเอา เครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตร แต่ว่ามีกำลังเยอะทีเดียวครับ 180 แรงม้า พอรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 54 กิโลวัตต์ ก็จะได้แรงม้าที่ค่อนข้างโอเคครับอัตราเร่งอยู่ในระดับดีทีเดียวครับ ระบบช่วงล่างจะเป็นด้านหน้าเป็น MacPherson Strut Coil Spring ส่วนด้านหลังจะเป็น Multi-Link Coil Spring เมื่อสักครู่ผมลองนั่งจากด้านหลัง ถือว่ามันมีความ กระด้างอยู่นิดๆแข็ง ซึ่งแน่นอนทำให้มันสามารถรองรับตัวรถ ขนาด 7 ที่นั่งได้สบายๆ เพียงแต่ด้านหลังก็อาจจะต้อง แข็งนิดนึง แต่ที่ชอบนะครับคืออัตราเร่งเขาค่อนข้างดี แล้วก็เบรกดีทีเดียวครับ หน้าจอคอนโซลไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นแบบอื่นๆแบบรถไฟฟ้านะครับ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนเมนูในการดูการประหยัดน้ำมันการขับขี่ ระยะทาง ซึ่งตรงนั้นก็จะรวมถึงความเร็ว แล้วก็ระบบความปลอดภัยครบครันครับ ADAS เต็มชุดความปลอดภัยอื่นๆ กระจกกล้อง 360 องศารอบคัน เบาะนั่งค่อนข้างชอบ เพราะว่าจะ ออกแนว แข็งๆนิดหนึ่งไม่ยวบยาบ เป็นเบาะหนังที่ค่อนข้างดี แต่ เขาไม่ได้แจ้งนะครับว่าเป็นเบาะหนังประเภทไหน การปรับเปลี่ยนแอร์ เป็นแบบ ปุ่ม manual อยู่ตรงคอนโซลด้านล่าง ไม่ได้ฝังอยู่ในจอมอนิเตอร์นะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนได้ง่าย เขาจะมีทั้งหมด 4 สี ดำ ขาว น้ำเงิน เทา ความเป็นรถที่มี 2 รุ่น จะต่างกันภายในคือ เบาะนั่งในเรื่องของสีกับวัสดุแล้วก็การปรับเปลี่ยนตำแหน่ง เพราะว่าเบาะของรุ่น Luxury เนี่ยจะเป็นลักษณะ captain seat แต่สำหรับคันนี้นี่จะเป็นเบาะหนังธรรมดา ปรับไฟฟ้า สิ่งที่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งคือ อัตรา บริโภคน้ำมันของรถคันนี้ที่ค่อนข้างแปลกๆ มันเป็นไฮบริด คือมีมอเตอร์ไฟฟ้าผสมกับเครื่องยนต์ แต่ว่า มันประหยัดน้อยไปหรือเปล่า อัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ 15.9 กิโลเมตรต่อลิตร ผมว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่อย่างว่าแหละครับ เพราะว่ารถมันเป็นรถค่อนข้างใหญ่